โครงการอภิมหาเมกะโปรเจกต์ของกัมพูชา นั่นก็คือการขุดคลองฟูนานเตโช ซึ่งเป็นโครงการที่กัมพูชาหวังไว้ให้เป็นเส้นทางเดินเรือลัดจากแม่น้ำโขงออกสู่ทะเล ที่อ่าวไทย โดยไม่ต้องผ่านประเทศเวียดนาม นั่นเป็นเหตุทำให้เวียดนามไม่พอใจกัมพูชาเป็นอย่างมาก ล่าสุดเวียดนามก็ผุดโปรเจกต์ใหม่โดยการถมทะเลเป็นถนน เพื่อกีดขวางเส้นทางเดินเรือของกัมพูชา มาเริ่มกันที่กัมพูชา ประกาศเปิดตัวโครงการขุดคลองฟูนันเตโช จากแม่น้ำโขงออกสู่ทะเลที่อ่าวไทยเมื่อปีที่แล้ว ด้วยงบประมาณ 1,700 ล้านดอลลาร์ หรือ 55,000 ล้านบาท ลำคลองมีความยาว 180 กิโลเมตร เชื่อมผ่านทั้งหมด 4 จังหวัด แต่ล่าสุดจีนมีการออกแถลงการร่วมกันกับกัมพูชาว่า โครงการนี้มูลค่าในปัจจุบันไม่ใช่ 1,700 ล้านดอลลาร์แล้ว แต่เหลือประมาณ 1,200 ล้านดอลลาร์ ความยาวจากเดิม 180 กิโลเมตร ตอนนี้ถูกลดลงมาเหลือ 150 กิโลเมตร มีการเปิดตัวโครงการปีที่แล้ว ช่วงประมาณเดือนสิงหาคม 2567 อย่างยิ่งใหญ่ แต่จะเริ่มต้นขุดคลองกันจริงๆ ในเดือนธันวาคม 2568 ที่จะถึงนี้ และมีกำหนดการเสร็จสิ้นภายในปี 2571 โดยงบประมาณส่วนหนึ่งมาจากการสนับสนุนจากรัฐวิสาหกิจที่เชี่ยวชาญในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของจีน นั่นคือ CBRC หรือว่า China Bridge and Road Corporation โดยมีลักษณะจะเป็นการร่วมทุนกับกัมพูชา เป็นบริษัทร่วมทุนตั้งขึ้นมา มีกัมพูชาถือหุ้น 51% และจีนถือหุ้น 49% แม่น้ำโขงมีต้นน้ำมาจากประเทศจีน แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆ ผ่านไทย ลาว กัมพูชา แล้วปลายน้ำออกไปสู่ทะเลที่ประเทศเวียดนาม เดิมทีการที่กัมพูชาจะส่งสินค้าออกไปทางเรือต้องผ่านเวียดนาม เมื่อกัมพูชามีโครงการขุดคลองเช่นนี้ จึงทำให้เวียดนามไม่พอใจอย่างมาก เหตุผลที่เวียดนามไม่พอใจกัมพูชามีดังนี้ 1. เวียดนามเสียประโยชน์ เสียรายได้ ที่เดิมสินค้าของกัมพูชาต้องเสียค่าใช้จ่ายท่าเรือของเวียดนาม ประมาณสัก 30% ต้องแต่จะลดลงให้ได้เหลือประมาณสัก 10% 2. คือผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมของแม่น้ำโขง อาจจะมีการเปลี่ยนเส้นทางและสภาพแวดล้อมของแม่น้ำโขง ที่ตั้งแต่ต้นน้ำจีนก็มีเขื่อนกั้นแม่น้ำโขง ลาวก็มีเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงในประเทศลาว แล้วกัมพูชาจะมีการขุดคลองก่อนที่แม่น้ำโขงจะไหลเข้าเวียดนามอีก สิ่งที่เวียดนามกลัวไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นทางน้ำอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของดินตะกอนที่ไหลทับถม พัดพาลดลง เกิดเป็นภัยแล้ง น้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในเวียดนาม และสิ่งที่สำคัญอันดับ 3 ที่เวียดนามเป็นกังวลเป็นอย่างมาก คือการเพิ่มอิทธิพลของจีนในอ่าวไทย อย่างที่ทราบกันดีว่า กัมพูชากับจีนเป็นพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดกันมาก โครงสร้างพื้นฐานหลาย ๆ อย่างของกัมพูชาก็ได้เงินทุนสนับสนุนจากประเทศจีน ล่าสุดเวียดนามประกาศโครงการถมทะเล แล้วทำเป็นถนนมาที่เกาะฝูกัว เท่ากับปิดเส้นทางเดินเรือของกัมพูชา กัมพูชาต้องอ้อมไปใกล้ๆฝั่งไทย แล้วก็เสียเวลาเสียน้ำมันเชื้อเพลิงในการเดินเรือมากขึ้น และอาจจะไม่คุ้มทุน เวียดนามทำโครงการถมทะเลสร้างเป็นถนน มีความยาวถึง 47 กิโลเมตร เชื่อมระหว่างเมืองหาเตียนของจังหวัดอันยาง ไปเกาะเตียนไหอยู่ระยะทาง 14 กิโลเมตร แล้วลากไปอีก 33 กิโลเมตร มาที่เกาะฝูกัว รวมระยะทางยาว 47 กิโลเมตร ซึ่งเกาะฝูกัวเป็นเกาะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเป็นเกาะท่องเที่ยวตากอากาศชื่อดังของเวียดนาม โดยเวียดนามอ้างว่าเป็นการสร้างถนนเพื่อเพิ่มความสำคัญทางเศรษฐกิจทำให้คนไปเที่ยวเกาะฟูก๊กง่ายขึ้น แต่แน่นอนถ้าดูจากแผนที่แล้ว นี่คือยุทธศาสตร์ใหม่ของเวียดนามที่ออกมาเพื่อขวางเส้นทาง และปิดกั้นการออกสู่ทะเลของคลองฟูนันเตโชของกัมพูชาอย่างชัดเจน